ครับ สวัสดีครับ ผมอาลีฟ ส.เดชะพันธ์ครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวมาดีครับ ก็หนึ่งเดือนเต็มๆ พร้อมทุกอย่าง เจอกับวอเตอร์กอนซาเลส ก็วอเตอร์เขามีหมัดที่ดีที่อันตราย ปกติก็เจอคู่ต่อสู้อย่างนี้ตลอดครับ ต่อยหมัดอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ต้องระวังแค่หมัด ผมคิดว่าผมต้องใช้ความยาวให้มีประโยชน์ ฝากติดตามผมครับ วันที่ เก้า นี้ผมเต็มที่แน่นอน